ชื้อรามันตาย
ครับ
พ่อใหญ่ฝรั่งเราเอาในมาหยอด นี่
อ๋อ คือหยอดเมล็ดเลย
หยอดเลย อันนี้หยอดเมล็ดเลย เพราะว่าซุ่มนี่เฮ็ดแบบง่ายๆคือมันเฮ็ดเป็นแล้วนะ
หยอดแบบนี้บ่ครับ หรือว่าอันที่เพิ่นแกะอืม
อันแล้วแกะ แล้วแกะในนี่ล่ะแกะคือยังเฮ็ดจังได๋ก็เกิดบักหลานน้อยๆนี่
ครับ
มันหูดๆๆแล้วมันก็เหน็บใส่ก็เกิด
ครับ อืม
อันนี้คือเฮาเฮ็ดเป็นแล้วเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆเห็นบ่อันซุ่มเสียบไม้ไว้แล้วสิหมายไว้นี่เกิดหมดเอายอไอ้แง่นี่คือมันตายช่วงหน้าฝนของหันเชื้อรามันขึ้น
ครับ
อันนี้คือเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆ
อืม เราพักต้นเราก็สิปล่อยให้มัน เติบโตเลยแม่นบ่ต้น
เวลาพักต้นปั๊บ เฮาก็ก่อนเฮาสิพักเฮาสิทำความสะอาดก่อน
ครับ
ทำความสะอาดแปลงเรียบร้อยแล้วถอนออก
อืม
พอมันถอนออกพอมันใหญ่คานี่จักหน่อยเฮาสิใส่อัน ปุ๋ยอันใด
ครับฟัง
ปุ๋ยอันใดก็ได้ที่ให้มันงาม แล้วต่อมาก็สิมีสูตรของมันปุ๋ยอันนั้นคือปุ๋ยสิเอานอ
ครับ
มันสิมีสูตรของมันอีกต่างหากแต่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่เราบ่ใส่เราใส่สารน้ำหยดเอา
ครับ
เราเห็นระบบปล่อยมันทำสายน้ำหยดเดี๋ยวนี้
อืมคุยกับมานำสายน้ำหยดนี่
แม่น
แม่ย่างเข้าไปซ่องนี่ก็ได้ครับ อยู่นี่มีทั้งเบิด พื้นที่หลายปานใดครับที่แม่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งแม่นครับ
หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งอยู่นี่มีพอ3งานบ่ตัว
พ่อบ่
พ่อใหญ่ฝรั่งว่าประมาณ3 งานล่ะ
พ่ออยู่เด้ พ่ออยู่ครับสามงาน
ไกลนะ
เกือบไร่หนึ่ง
พ่อใหญ่ฝรั่งว่า3งานล่ะหน่อไม้ฝรั่ง
น่าจะ
สามงาน
กะถือว่าเฮาเฮ็ดถิ่มๆเพราะว่าอีหยัง เฮาผู้เฒ่า2คน ฝุ่นก็บ่ฮอดจักเที่ย สันเด็กน้อยวัยรุ่นเฮ็ดเอาดีๆนี่ตีคู่ขึ้นดีๆใส่ฝุ่นใส่แกบใส่หยังนี่โอ้ย ได้ดี
คนที่มีกำลังพอที่จะมาดูแลได้ดีกว่านี้อาจสิได้หลายกว่านี้ก็ได้
แมน แมนอันนี้เฮาเฮ็ดซ้ำเฮาเฮ็ดได้
ครับอันนี้อิหยังนี่ข้างหน้านี่แม่
อันนี้เฮ็ดหวานหางจระเข้มันสิเป็นป่าบักพร้าวแล้ว
อ๋อที่เปลี่ยนเป็นป่าบักพร้าว
เฮ็ดส่งโรงงานบัดนี้มันเลยมาติดโควิด
ครับ
บัดนี้มันลงไปบ่ได้ของโรงงานเพิ่นก็ถิ่มไอ้เฮคือกันนั่นน่ะ
โรงงานก็ไปบ่ได้
โรงงานก็ไปบ่ได้เฮาก็ไปบ่ได้ก็เลยโลออกแม่เลยว่าสิปลูกบักพร้าวนี่ล่ะป่านี่ล่ะ
อืม แม่ก็สิปลูกบักพร้าวรุ่นที่สอง
สิปลูกบักพร้าวรุ่นที่2สิปลูกฟังทางพุ่นฟังหนทางให้มันยาวออกหลาดมาจังซี่
อ๋อ
อันนี้ โรงงานเขาก็ไปบ่ได้เฮาก็บ่ไปมันติดโควิด อันนี้พืชตัวนึง เกษตรกรรุ่นใหม่ต้องเฮ็ด เพราะว่ามันได้เงินซุมื้อ
อืม
มื้ออื่นเช้าแม่ก็สิเข้าเก็บมันเก็บมา3เดือนแล้ว
เก็บเป็นฟังเป็นฟังไปเรื่อยๆบ่แม่หรือว่าเก็บพร้อมกัน
เข้าสองคนละสองข้าง
ครับ
พ่อใหญ่เขานี่แม่ก็เขาฟังนั่น
อืม
เขาฟังกัน ตั้งแต่กี้เนี่ยมันสิบ่เป็นจั่งซี้มันสิขึ้นมาจั่งซี้เห็นบ่บัดนี้พอฝนมาแห้งๆมันสะลงหมดนี่ เนี่ยคู่มันสะแกบสะหยังลงหมดเฮาต้องมาตีคู่ขึ้นใหม่
คันเราเฮ็ดเป็นคูมันสิใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่ครับมันพืชมันสิโตเร็วกว่าเก่าบ่
สันเฮ็ดเป็นคู่มันก็ อยากมีเนาะขอบหากมันเนาะ
ครับ
อันนี้ดินไหลออกหมดแล้วมันหากมันอยู่เทิงโคกเด้เดี๋ยวนี้
อืม
อันนี้นอนนี่เนี่ยมื้อเช้าแม่ก็ต้องมาใส่หมวกเด้นี่ เนี่ย
ครับ
ต้องมาใส่หมวกไว้ ครับ
นี่ไง มาดูนี่มาดูนี่
อ๋อ
พี่เขายืนอยู่ข้างหน้าน่ะไปดูสิ
นั่นไง ยืนอยู่ข้างหน้าบินถ่ายภาพนะลูก
อยู่ข้อไก่อ่ะ
ยกมือสิ <laughs> เพราะว่าแม่น่ะเป็นเกษตรต้นแบบนำ
ครับ
ของโรงพยาบาลเชียน
อืม
แม่ก็ส่งโรงพยาบาลนำ แม่ค้าเขารับนำ